เวลามันก็ช่างผ่านไปไวเสียเกินนะครับ วันนี้เสกโลโซกลายเป็นคุณพ่อไปแล้วครับ หากหลายคนเกิดทันก็คงจะรู้ดีนะครับ ว่าเสกโลโซคือไอดอลอันดับหนึ่งในตอนนั้นเลยก็ว่าได้ โอ้โห วัยรุ่นในยุคนั้นก็เมามันไปกับเสียงเพลงของเสกโลโซนี่แหละครับ ยุคก่อนถือว่าเป็นที่เลื่องลือที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ สำหรับวงร็อกหลายวงก็คงจะรู้จักกันดีในนามของเสกโลโซ และก็ในนามของซิลลีฟูลที่เป็นคู่แข่งติดๆกันมา แต่อย่างไรก็ตามครับ ตอนนี้เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นตำนานไปแล้ว ถึงแม้ตอนนี้จะมีนักร้องรุ่นใหม่ๆขึ้นมาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลงร็อก เพลงสตริง เพลงป๊อปนั่นแหละครับ แต่อาจารย์ที่แท้จริงก็คือผู้นี้นั่นเองครับเสกโลโซ เสกสรรสุพิมายนั่นเองครับ ทุกวันนี้เพลงเป็นตำนานจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงสมสาร เพลงคืนจันทร์ เพลงอะไรก็ยอม และเพลงอื่นๆ ทุกคนก็ยังนึกถึงเขาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ บางคนก็บอกว่า โอ้โห ผมเล่นกีตาร์เป็นก็เพราะเสกโลโซนี่แหละครับ เพลงเขามีแต่เพลงดีๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเพลงใจสั่งมา แต่ละเพลงมันก็ไพเราะเสนาะหูจริงๆของเสกโลโซ จะเป็นเพลงเศร้าเพลงอะไรก็ตาม ทุกเพลงมันเพราะไปหมดเลย บอกเลยแต่ก่อนผมมีเป็นอัลบั้มของเสกโลโซ ทุกวันนี้ผมก็ยังฟังเพลงของเขาอยู่ ถึงแม้กาลเวลามันจะผ่านมานานแล้ว แต่เพลงของวงนี้ไม่เคยลบไปจากหัวใจของผมจริงๆครับ ใครชื่นชอบเสกโลโซ ก็อย่าลืมไปติดตามฟังผลงานเพลงเก่าๆของเขาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆ มาให้ท่านได้รับชมในทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ